โอ้เฮ็ดจังไดบัดนี้ โอ้ เกิดมันล่มครับ โอ้โห สุดหล่อเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยงานแหละงานเข้า โอ้ งานแบบนี้บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดนะครับผม เอา กดไว้จะตักดินออกนะครับบัด ตักออกก่อนตักออกก่อน โอ้ลงเลิกคักอีหลีเบิดหล่อเลยล็อกกี้ ดินยุบ โอ้เฮ็ดจังไดบัดนี้ โอ้ เกิดมันล่มครับ โอ้โห สุดหล่อเลย มันเป๋ลงเลยตอนนี้ มันมันเป๋ลงตอนนี้ โอ้ ตักดินออกแล้วนี่ เป็นจังได๋หั่น โอ้โห งานเขาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตัว ล้อหน้าไม่ติดเลย โอ้มึงเนี่ยครับ สุดล้อเลย เป็นยังไงบ้าเนี่ย โอ้หนักขวาอีกต่างหาก เฮ็ดจังได๋เสียเฮา ฮะ
แมคโครอีกตัวหนึ่งแล้ว
แมคโครอีกตัวหนึง
แมคโครตัวนึงมาขอไว้ ตัวนึงจกออก
ตับประคองนี่กระบะอ้าได้ดิ
มันเดียงแล้วแมคโครติงไม่ได้เลยล่ะติง
โอ้โหล้อหน้า ลอยเลยครับ มันเป๋ตกไหลทาง เฮ็ดจังได๋บัดนี้ ฮะ โอ้บ่ได้เด้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับลง นี่เดียงเด้ไปหัวรถไถไว้รถไถจ้องไว้นี่ ออกแล้วบ่
จะมันมีดินค้ำมาอยู่ดอกทางกัน
อยู่แล้ว
มันมีดินค้ำมาอยู่ทางกัน ลองเคลียร์ออกดากลองมึง เที่ยวแรก ลองทางลองพูด เกือบปีน มันงัดออกเลยบ่
ตัวยกมือออกจากดำด้วย ตัวยกออกจากดำกดออกไทยเลยระเบิดไทยเลย เพราะว่าโยกขึ้นห้ารถเที่ยงไง เพราะมันดินมันซุดลงเลยดินมันลงเลยมันซุดดินมันซุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาลงครับเอาลงลงมือลง
เอ้ยงานแหละงานเข้า
เดี๋ยวดินมันซุดดินมันซุด เอาไปโคตร
ไม่คุยกล้าบ่
เอาตัวไว้ที่หลัง ตัวนึง
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยบาด ได้ลุงเนี่ย มาแล้วครับผมตัวซอย ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ ทีมงานเสียก้า หันหน้ามาเมืองกล้องแน่เฮ้ยเพิ่นคือคือบ่เอาไมโครเพิ่นมา
มัน โอ้ย
ฮะ
โอ้บอลเดี๋ยวพักผ่อนก็พักผ่อน
มาฝากควันคนแต่แล้วอ้อยเนาะบ้านเราชอบมีแห้งอยู่ เด็กหมื่นตัน บิ๊กนี่ โอ้ยปีนี่
ได้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าอ๋อเอาเงินมายืมแน่
โอ้มาถึงเติมมือแรก
นี่ครับผมเอาซันนี่ เอส วาย สอง ร้อยสี่ ของเสียโอนะครับ เสียโอเสียโอโอ้เจอกันอีกแล้ว
ฟังกับว่าทั้งนี้เลยผมฟังไป
เอาครับผมเจ้าของรถตอนนี้ใจวีใจว่อนแล้ว อย่าล่มเด้ออย่าล่มเด้อแล้ววะ
ขึ้นไปทั้งนี้นั่นคือไหม
ไปแม่ขึ้นไปแม่
โอ้ตก
นี่ครับสิเอาซันนี่ จ้องกระบะไว้แล้วก็สิตักดินออกนะครับ โอ้ งานแบบนี้ไม่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดนะครับผม เอา กดไว้สิตักดินออกนะครับบัด
เขาตากบอกเลยแล้วบอกขวดเลยกะ
ใส่ไมโครสองตัว โอ้โหเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ ดินมันสุดครับ ถมไม่ เที่ยวแรกด้วย เมืองครับ ยกขึ้นอีกแล้ว มันยิงไงายลงทางบุญได้นี่ ไปเดี๋ยวเข้าไปเมืองข้างในเฮา ป๊อตอนนี้ล่อท่วมหัวผมแล้วครับ ล่อหนาท่วมหัวผมแล้วตอนนี้ มึงครับมันมันขาดลุง ขาดลุงลางเรื่อยๆเลยมึงเนี่ย เอาทำการตักดินออกครับ
เดี๋ยวต้องกินร่างอยู่ ง่ายจะดึงอยากไปยืดหรือไม่ยืดได้ป่าต้องยาว
ตักออกก่อนตักออกก่อน โอ้ลงเลิกคักกิลิเบิดหล่อเลย
เด็กก็เจ้า เด็กก็สบาย
ตายตาย เอาครับผมผมจะทำการ เอาครับผม แมคโครคันหนึ่งจมแมคโครคันหนึ่งสิ คมไว้แล้วก็ดัน สิไปวะลองมึงครับ
เดี๋ยวสิบล้อ
ขอสิเอาสิบล้อดึงอีกคันหนึ่งบ่ เอาครับผม สิใส่สิบล้อ ดึง โคมัสุ จม แล้วก็ซานี่เป็นผู้กดไว้นะครับเดี๋ยวมันสิหงาย ขึ้นบ่เนาะ ไป ขึ้นแล้วครับผม โอ้โห สุดยอด นี่แหละครับผมสามัคคี สามัคคีคือพลัง สุดยอดสุดยอดครับผมมา ภารกิจ กู้ล็อกกี้นะครับผม เที่ยวแรกก็แหกหมานเลย เอาไปบาย โอ้นึกว่าสิบ่ขึ้นครับ ต้องให้ระดับปรมาจารย์ มาซอยนะครับผม เสียโอครับเสียก้า